ทอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ราชวงศ์ปราสาททอง ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมัยกรุงธนบุรีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และราชวงศ์จักรีในปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงคุณต่อชาติไทยอย่างล้นเหลือในการกอบกู้อิสรภาพ ภายหลังจากการเสียกรุงอยุธยาครั้งที่สองให้กับพม่า เมื่อปีพศสองสามหนึ่งศูนย์ เพราะหากพระองค์ไม่กู้ชาติ พร้อมกับทำการสร้างชาติขึ้นมาใหม่ ชนชาติไทยคงต้องสิ้นชาติ เนื่องจากการทำสงครามของพม่าในขณะนั้น เป็นสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ดังจะเห็นได้จากสภาพบ้านเรือน วัดวาอารามที่ถูกเผาอย่างย่อยยับไม่มีชิ้นดี ซึ่งไม่ใช่สงครามแบบกษัตริย์ทั่วๆไป ที่ทำสงครามเพื่อตีเป็นเมืองขึ้น โดยไม่เผาบ้านเผาเมือง
ถ้าเผื่อว่า ไม่มีพระองค์ เราก็ไม่รู้ว่าบ้านเมืองของเราจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เป็น คุณูปการที่สำคัญที่ที่ทรงทำให้กับบ้านเมืองก็คือรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นแล้วก็มั่นคงด้วย
ต่อมาได้มีการเปลี่ยนผ่านจากกรุงธนบุรีมาสู่ราชวงศ์จักรีแห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งในพงศาวดารได้ระบุว่ากรุงธนบุรีเกิดกบฏพระยาสันที่ได้จับตัวสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอาไว้ ซึ่งในขณะนั้นมีสติฟั่นเฟือน แต่ต่อมาสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ทำการปราบกบฏพระยาสันพร้อมกับปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ หก เมษายน พศสองสามสองห้าอันเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์จักรีในรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในทั้งสองแผ่นดินคือกรุงธนบุรีต่อเนื่องมากรุงรัตนโกสินทร์ในยุคต้นนั้น พม่าพยายามอย่างยิ่งที่จะยกทัพมาโจมตีและทำลายชนชาติไทยให้ย่อยยับ ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี ก็ได้มีการทำสงครามติดพันกับพม่าเรื่อยมานับสิบครั้ง อาทิ สงครามที่ค่ายโพสามต้น บางกุ้ง สวรรคโลก เชียงใหม่ พิชัย บางแก้ว ราชบุรี และอาแซวุนกี้ ยกทัพมาตีทางเหนือ และในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ไทยกับพม่าก็ยังทำสงครามกันเรื่อยมา โดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี มีสงครามเกิดขึ้นถึง แปด ครั้ง ซึ่งครั้งที่รุนแรงที่สุดเป็นสงครามเก้าทัพ ที่พม่าได้ยกทัพเรือนแสนมาทุกทิศทุกทาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำลายชาติไทยให้ลบหายไปจากแผนที่โลก แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ช่วยกันรักษาชาติบ้านเมืองให้อยู่ยงมาจนถึงปัจจุบันนี้ พระราชวงศ์จักรีมีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณค่าต่อแผ่นดินต่อเนื่องมาเก้าพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันคือคำตอบที่มีต่อสังคมไทยสามารถสัมผัสและรับรู้ได้จากพระราชกรณียกิจว่าได้ทรงคุณต่อประเทศชาติและประชาชนเพียงใด ทำให้โลกทั้งโลกต้องพิศวงถึงความจงรักภักดีของคนไทยที่มีต่อพระมหากษัตริย์ แต่การที่นิตยสาร Voice of ทักษิณพาดหัวและใช้ชื่อนิตยสารและพาดหัวว่ากงกรรมประวัติศาสตร์ทักษิณหรือตากสินรีเทิร์นหรือแปลว่าย้อนกลับมานั้นหมายถึงความพยายามที่จะเปรียบเทียบพันตำรวจโททักษิณกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใช่หรือไม่ ซึ่งหากตอบว่าใช่ก็จะถือว่าเป็นการกระทำที่บังอาจอย่างยิ่ง คลิกดูเนื้อหาในนิตยสารที่เขียนถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยเฉพาะช่วงรอยต่อระหว่างกรุงธนบุรีกับกรุงรัตนโกสินทร์ที่ได้มีการตั้งคำถามว่าการสูญสิ้นกรุงธนบุรีนั้นมีความซับซ้อนและผันผวนซึ่งปรากฏอยู่ในหน้าที่ห้าย่อหน้าที่สี่ ต่อเนื่องด้วยประโยคประโยคหนึ่งในหน้าที่หกที่ระบุว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถูกแย่งชิงอำนาจด้วยการทำรัฐประหาร พระองค์มีชาติตระกูลเป็นสามัญชนไม่มีพรรคพวกไม่มีเส้นโยงใยกับพวกขุนนางเดิมพระองค์จึงให้ความสำคัญกับคนสนิทที่ควบคุมกำลังพลในหัวเมืองสำคัญ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มขุนนางเดิมที่สืบเชื้อสายจากตระกูลผู้ดีและเคยรับราชการอย่างมีแบบแผนมาตั้งแต่ครั้งอยุธยา ยิ่งไปกว่านั้นยังได้พยายามตอกย้ำให้ผู้อ่านเห็นว่าพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถูกพยายามทำให้ลบเลือนดังข้อความที่ปรากฏในหน้าที่หก มิได้ยกย่องพระเจ้าตากสิน ยิ่งในช่วงปลายรัชกาลยิ่งลดทอนพระเกียรติของพระองค์ในฐานะพระมหากษัตริย์ลงอีก และเป็นที่น่าสังเกตว่าภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพระเกียรติของพระเจ้าตากจึงได้ถูกฟื้นฟู
คุณเป็นราชเลขาธิการ คุณเป็น คุณได้รับการโปรดเกล้าเป็นราชเลขาธิการ คุณต้องรับใช้เบื้องพระยุคลบาท
ท่านผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนั้นมีราชเลขาธิการทำงานให้พระองค์ท่านสี่คนเท่านั้นหม่อมเจ้านิกรเทวัญเทวกุลเข้ารับตำแหน่งเมื่อ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองสี่เก้าสาม ถึง สิบแปด กันยายน สองห้าหนึ่งสอง รวม สิบเก้า ปี สอง หม่อมหลวงทวีสัน ลดาวัลย์เข้ารับตำแหน่ง สิบแปด กันยายน สองห้าหนึ่งสอง ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองห้าสามแปด รวม ยี่สิบหก ปี สาม หม่อมหลวงพีรพงษ์เกษมศรีเข้ารับตำแหน่ง หนึ่ง ตุลาคม สองห้าสามแปด ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองห้าสี่สาม รวม ห้า ปี และ สี่ นายอาสาสารสินเข้ารับตำแหน่งเมื่อ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าสี่สาม ถึงปัจจุบัน จะเห็นว่าผู้ที่เข้ามารับตำแหน่งราชเลขาธิการนั้น แต่ละคนล้วนทำงานอย่างใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทด้วยระยะเวลาที่ยาวนานทั้งสิ้น ซึ่งบางท่านนั้นทำงานรับใช้จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต ส่วนการบรรจุและแต่งตั้งราชเลขาธิการนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งแปดเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ให้กระทำได้โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชกฤษฎีกาที่ว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนในพระองค์ โดยในมาตรา สิบเอ็ด การบรรจุและการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ให้นายกรัฐมนตรีในตำแหน่งบังคับบัญชาสำนักพระราชวัง หรือสำนักราชเลขาธิการเป็นผู้สั่งบรรจุ ซึ่งเป็นเพียงขั้นตอนของกฎหมายเท่านั้น หากแต่บุคคลที่จะเข้ามารับตำแหน่งล้วนได้รับการไว้วางพระราชฤทัยจากพระองค์
สรุปก็คือท่านเป็นคนเลือกพี่อยู่เป็นคนเลือกแต่ต้องเอามาเข้ากระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายเหมือนตั้งปลัดกระทรวงทั่วไป
หากแต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้น กลับอยู่ที่ภารกิจหลักของสำนักราชเลขาธิการ อันมีราชเลขาธิการเป็นหัวหน้า ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับงานหนังสือที่หน่วยราชการ หน่วยงานเอกชน บุคคลทั่วไป ส่งเข้ามา เพื่อขอให้นำความขึ้นกราบบังคมทูล พระกรุณา ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต พระบรมราชวินิจฉัย หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า เป็นผู้ประสานงานระหว่างพระมหากษัตริย์กับรัฐบาล รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ ทั้งที่เป็นราชการแผ่นดินและการส่วนพระองค์ รวมถึงดำเนินการสนองพระราชกระแส อันเกี่ยวกับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขพสกนิกร พร้อมเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รวมทั้งพระบรมวงศ์และพระอนุวงศ์
คุณเป็นราชเลขาธิการ คุณเป็น คุณได้รับการโปรดเกล้าเป็นราชเลขาธิการ คุณต้องรับใช้เบื้องพระยุคลบาท
จากคำพูดนะคะ แล้วก็ท่วงท่าของนายจตุพรพรหมพันธ์นั้น ท่านผู้ชมคงจะต้องคิดแล้วก็พิจารณากันเองแล้วล่ะค่ะว่า การก้าวล่วงต่อราชเลขาธิการในพระองค์นั้น มีความเหมาะความควรหรือไม่อย่างไรค่ะ และจากการตรวจสอบพบว่ากรณีการพูดพาดพิงราชเลขาธิการในพระองค์ของนายจตุพรก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเท่านั้น แต่ในวันที่ สิบห้า มกราคมนายจตุพรก็ใช้เวทีเสื้อแดงที่จังหวัดชัยนาทพูดจาปราศัยกันแบบนี้
ผมเตือนนายอาสาสารสิน คุณก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ แต่คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นข้าพระบาทของพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าคุณต้องการเป็นลูกน้องนายอนันต์ปัญญารชุน คุณต้องลาออกจากราชเลขาธิการไปทำงานสิบวีนัด
ไม่เท่านั้นค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม แกนนำคนเสื้อแดงอย่างนายอริสมันพงษ์เรืองรอง ก็นำเรื่องการรุกที่ดินเขาใหญ่เที่ยง และเขาสอยดาว มาเปิดประเด็นย่ำยีความรู้สึกคนไทยทั้งประเทศ ชนิดเกินจะยอมรับได้ เราจะใช้ทุกช่องทางที่จะสามารถถวายรายงานต่อพระองค์ได้ ในการถวายรายงานเรื่องความเดือดร้อนนี้ และสุดท้าย ผมและประชาชนอาจต้องเดินทาง